มารุด้วยคาถาผนึกวิญญาณซากอสูร โอ้
不穏の漆黒、迫る積雲、
โอ้โอเคโอเค
風雲急の新時代到来。
เราเริ่ม arc ด้วยสิ่งนี้สินะ ก็คือหลังจากรุ่น3ตายไปนี่แหละ อิทาจิก็มาที่หมู่บ้านโคโนฮะนะฮะ ด้วยประการบางอย่าง
これは
นี่มีคาคาชิอาซึมะคุเรไนนะฮะ
本気出さないと。かかしさん、
กับอุจิวะ อิทาจิ
あなたには消えてもらいます。
กับโฮชิงาคิคิซาเมะนะฮะ เป็นตัวช่วย นี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมมันหนีเราอย่างเดียวเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับ โอ้ยโอ้โหครับมันตึงเกินอะ นี่โอ้โหครับโดนไม้ตายนะฮะ ตัดสายฟ้าตัดสายฟ้า ไม่แน่ใจว่าไลฟ์กระตุกหรือเปล่านะแบบมีใครดูแล้วกระตุกบอกได้นะ นี่ตัดสายฟ้า ครับ เดี๋ยวคุณเล่นไหนโอ้ยโอ้ย นี่ไม่ปล่อยให้เว้นว่างนี่ปาอีกปาอีก นี่โอ้โห โอ้ยโดนอีกแล้วขอโทษขอโทษ นี่ นี่ฮะตัดสายฟ้าโอ้โห นี่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ
そう簡単に俺はやれないよ。
การสู้กับอิทาจิ Substitution Jutsu at least two times Substitution คืออะไรอะ Jutsu เอ๊ะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะก็อย่างน้อยเราก็ผ่านภารกิจ เพื่อที่จะไป mission ต่อไปกันเลยนะฮะ อิมุเซโกะนะฮะ นี่ โอ้เราได้ไอเทม Secret Scroll appear in the village นะฮะ Ingredient bag ครับเรียบร้อยเรียบร้อยสำหรับอันแรกที่เจอกับอิทาจิ ต่อไปก็ เริ่มออกเดินทางหรือยังนะ Old Beast Battle as Scores เหรอแปลว่าอะไรอาจจะเป็นอาจารย์ไกหรือเปล่า ไกปะทะคิซาเมะนะฮะ
助太刀の青い猛獣、珍獣と怪人の超絶バトル。
นี่นะฮะ หลังจากเพียงพำคาคาชิเพียงพำไกของเราก็มา save the day นะฮะ
戦闘開始。
โอ้โห นี่ โอ้โห โหดจังฮะ Dynamic Entry โอ้ยโอ้ยนี่ไม่ตายแล้ว โหถ้าไม่ตายไกลมันแบบ ขายขำไปนิดนึงหรือเปล่าจริงๆมันแบบน่าจะแบบเป็นท่าเท่ๆกว่านี้แต่ตลกดีอะ เย้ victory แต่อาจจะด้วยตอนภาคเด็กอะไกอาจจะไม่ค่อยได้สู้มากเท่าไหร่ด้วยมั้ง เพราะว่าแบบภาคชิปปุเด้นอะไกมีท่าเยอะมากโอ้ยโอ้ยโอ้ย ท่าไม่ตายของเกมภาคนี้มันเลยเป็นแบบนี้มั้ง เดาว่านะเดาว่า นี่ นี่โอ้ยโอ้ย โดนไหมเนี่ย โอ้ย อ้ายโอ้โหเมื่อกี้พยายามหลบแล้วมันก็ยังแบบไอ้นี่อยู่อะ
一気に行くわよ。
นี่ เรียกตัวช่วย เน้นเรียกตัวช่วยนะฮะโอ้โห นี่นี่นี่
俺たちに挑んだ勇気は褒めておこう。
เงี้
条件達成。
ครับก็ถือว่าผ่านนะสอบผ่าน
任務成功だってばよ。
任務成功。
อิมเซโก นะฮะนะฮะ เย้โอ้เราได้ for use in the battle คือไม้ไกลนะฮะ ได้ไม้โตะไก่ในการเล่น free battle แล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่แหละใช่แหละ ต่อไปเราก็จะมาเล่น อะไรนะ next accept yes Naruto and Jiraiya นะฮะTrial exam
エロ仙人との腕試し、
but pearly seed
驚愕、落胆、成長試験。
เราก็จะมาเทรนกับเซียนลามก โอ้สวัสดีครับคุณครีม <laughs> สวัสดีครับ ระบบเสียงเป็นไงบ้างครับแบบว่ามันดีขึ้นกว่าเทปที่แล้วไหมครับพยายามแบบปรับแล้วนะ
本気出していくぜ。
นิดนึง โอ้โห โอ้ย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  โอ้ยสลับร่างไม่ได้ นี่ โอ้ย นี่โอ้ย นี่อ่ะ นี่เจอนี่หน่อยโอ้ยโอ้โห ตึงแล้วโอ้ย สลับร่างไม่ได้ด้วยนี่นี่ โอ้ย นี่นี่นี่ อะไรเนี่ยทำไมมันคอมโบเราได้รัวรัวเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ตึงอยู่นะฮะ นี่โอ้ โอ้ยเหนื่อยมาก <laughs> นี่ NARUTO กับจิรายะนะฮะสู้กันตอนนี้ แถม NARUTO ตอนนี้เลือดร้อนแล้วด้วย มาตามาตา ใกล้ละใกล้ละใกล้เผด็จศึก ตายท่าไหนดี โอ้ยโอ้ยเอ้ยตายกลางอากาศไปเลย อ้อย win at least 50% จาก element โอ้ยโอ้ฮะต้องเล่นใหม่นะ ก็คือเราต้อง เหลือจักระ 50% ตอนจะชนะนะครับ โอ้ผมลืมเองขอโทษครับ
戦闘開始。
นี่แปลว่าแบบเราน่าจะต้องแบบตายท่าเอ๊ะเรียกว่าอะไรใช้ท่าแบบธรรมดาธรรมดาหน่อยท่าที่ไม่ใช้จักระเยอะในการเผด็จศึก ไม่งั้นเดี๋ยวจักระจะไม่เหลือนะฮะ เออ นี่ ตูม นะฮะเดี๋ยวเราเน้นชาร์จจักระเดี๋ยวเพราะว่า โอ้ยเดี๋ยว <laughs> ต้องเล่นอีกรอบ <laughs> นี่ไม่ได้ขนาดอ้าย นี่โอ้ยยังไงเนี่ย <laughs> เราเน้นชาร์จจักระเยอะๆเราจะต้องต่อยตีนะ นี่โอ้ยโอ้ย อุ้ยเมื่อกี้มันจะ อ้าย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 โอ้โห โอ้ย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  เออ เออจบแล้วนะทุกคนเย่เย่เย่
まだまだ強くなってみせるってばよ。
โอ้โหอันนี้เสร็จทุก mission นะ เท่มากๆดีมากๆ
任務成功だってばよ。
อิมเซโกแปลว่าอะไรไม่รู้เนี่ย มาที่ mission ต่อไปกันเลยฮะ arc นี้ยังไม่เจอซึนาเดะสักทีเลยเนี่ย อุ้ยอะไรนะอะไรนะ ซาสึเกะปะทะอิทาจิใช่ไหม เออผมลืมไปเลยนะเนี่ยว่าจริงๆ arc นี้นี่มันก็แบบ มีอะไรอะไรให้แบบ เรียกว่าอะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะ
サスケとイタチ、運命の開口。
อูเมนิคาโก something ฟังไม่ออกนะไม่รู้
あんたを倒すためだけに俺は生きてきた。
ฉันอยู่เพื่อกำจัดแก
今お前などに興味はない。
ไปให้พ้น แกไม่ได้ ฉันไม่ได้สนใจแกสักนิด
準備 OK だ。
จำได้ว่าสมัยก่อนแบบอิทาจิแบบเท่มากสำหรับผมอะรู้สึกว่ามันดูน่ากลัวแล้วก็เก่งมาก โตมาก็เพิ่งรู้ว่าเออมันคือเรื่องจริงฮะ <laughs> แต่มันกันเราได้ตลอดเลยอะ โอ้ย แย่จัง โอ้โหอะไรเนี่ยมันคือท่าอะไรเมื่อกี้
消えろ。
อ้าย นี่ต้องเรียกเพื่อนเพื่อนโตะช่วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะเพื่อนโตะมา เจอแน่โอ้ย โอ้เมื่อกี้ชาร์จแบบเต็มหลอดเลยนะ นี่โอ้โหต้องสักครั้งอ่ะต้องสักครั้งอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องสักครั้ง โอ้ยโอ้ย โอ้ย หลบเก่งจริงทาจิ คืออิทาจิมันแบบจัดการเราได้เอ๊ะหลบเราได้ทุกครั้งยก แต่ว่า NARUTO มันหลบไม่ได้สักครั้งเลย นี่ เอ้า ตีผิดตัวตีคิซาเมะ โอ้ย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 โอ้ my god จะตาย โอ้ my god
条件失敗。
โอ้โห โอ้ย เล่นเพลินไปหน่อยนะฮะโอ้ยขอโทษขอโทษ มาเลยมาเลย
戦闘開始。
Yes อึช ครั้งนี้เราโอ้ยไม่เล่นเหยาะแยะละเราเล่นแบบ โอ้ โอ้โหมัน เดินเก่งอ่ะ โอ้ โอ้ยติดไม่ตายโอ้แต่เลือดเรากับมันต่างกันมากเลยนะตอนเนี้ยโอ้โห แย่ ชิโดริ <laughs> โอ้ยโอ้ยลืมลุกทันไหมเนี่ย เออ โอ้ยกว่าจะโดนกว่าจะโดนนะฮะกว่าจะโดนพันปักษาเราได้อ้ายอ้าย โอ้ มันเล่นเก่งอ่ะเดี๋ยวนะ โหมด hard mode ด้วยเนี่ยอันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเราต้องปล่อยอุปกรณ์ทุกอย่างที่เรามี ใส่มันก่อนอ้ายอ้ายโอ้โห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  นี่ เจอบ้างเจอ combo หน่อยเจอ combo หน่อย อุ้ยเราต้องจบด้วยท่าไม้ตายนี่นะ โอ้ยโอ้โห เราต้องจบด้วยไม้ตายเราต้องจบด้วยไม้ตาย โอ้ยโอ้ย โอ้ย หรือเราจะตายก่อนเนี่ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย โอ้ยโอ้โอ้ยเกือบไม่ได้จบด้วยไม้ตายนะฮะโอ้โห เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนตายเมื่อกี้เราเรียก NARUTO ออกมาไงไม่รู้ว่า NARUTO มันจะตีแรงตีหนักแค่ไหนนะ เออแล้วโอ้โห
いい感じだ。
เอ้ยยากจริงๆยากจริง
条件達成。
นะฮะ นะฮะ นี่
任務成功だってばよ。
Show his ability นะฮะ แหม โชว์พาว โชว์พาวหน่อย เอ๋
その能力は伝説級。
มา
戦闘開始。
โอ้โห อ้าย ทำไมโหดจังอะ โอ้ คาถาโหดนะจิระยะ เงี้ย เอาใหม่ขออีกรอบ โอ้โห เท่มาก ผมไม่เคยเล่นจิระยะในภาคนี้ ไม่เคยเล่นภาคนี้มาก่อน ภาคอื่น ถ้าจะไม่ผิดมันไม่มี skill นี้นะ หรือเราต้องเลือก โอ้ เหมือนเราเสียเปรียบกับมันมากเลยตอนนี้ โอ้ยโอ้ยหาย โอ้ย โอ้ย ทำไมมัน เล่น ทำไมมันตึงจังวะแต่ละด่านแต่ละ โอ้โห โอ้โห เลือดสูสีมากเลยอะ อุ้ย เราแปลงร่างได้ นี่ โกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ โอ้ย โอ้ยแย่แล้ว อาการ50-50โอ้โห มันหลบได้ โอ้ย อีกนิดเดียว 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 กบลงมากบลงมาเร็วเร็วโอ้ย Naruto ตีโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะแพ้แล้วจะตายแล้ว อ้าย โอ้ยโอ้ย ผ่านไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ยเหนื่อยมากเหนื่อยมาก บอสหลังๆนี่มันโหดจริงๆเลยอะผมรู้สึกว่านะ เย้ อิโมเซโกนะฮะ อ๋อเราได้เล่นคิซาเมะแล้ว เราสามารถเล่น mission ต่อไปได้ไหมเนี่ยหรือว่าเราต้องไปทำ quest ย่อยอีก นะฮะ แต่ฉากอะแบบ <laughs> มีแต่อันนี้ทั้งนั้นเลยอะแบบอยู่ในป่า
本気を出すまでもないな。
เงาแปลกๆมากๆเงาที่หน้าดูมืด นี่โอ้โห ฝึกมาดีครับฝึกมาดี อาจารย์จิระยะสอนมาดี อุ้ยอุ้ย โอ้โห โดนพิษชิซึเนะนะฮะ ยามเราสู้ไม่ได้เราก็จะเรียกอาจารย์มาจัดการ โอ้ย คุณป้านี่ไม่เคยเห็นไม้ตายของเราเราต้องโชว์ให้เขาเห็นหน่อยไหมโอ้โห พี่โฟโลกี้ สมัย Play 2อ่ะมันจะมีชิซึเนะใช่ไหมใช้วิชาเนี่ยมันก็พูด ประโยคเมื่อกี้เหมือนกันผมก็จำได้ว่าเคยพูดเล่นกับน้องอยู่เหมือนกัน ไอ้แบบอะไรหลงกี้หลงกี้อันเนี้ย จอดแน่ป้าเออ เนี่ยพี่โปโลเก <laughs> yeah
俺ってばすげえぜ。
任務成功。
โอ้เขาบอกว่าเราเนี่ย complete over 40% ของ mission แล้วนะ จริงหรือเค้ก <laughs> Real or fake 231เหรอ โอ้โห เราต้องไปหา side quest ทำนะฮะ แต่คัมภีร์เต็มบ้าน
おお、こんなところにいたってばよ。任務成功だってばよ。
เย้
任務成功。
ครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนแล้วกันนะพอดีมีธุระต่อ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบเลยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ยังไงก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย